ลินสบายดีจ้า
พ่อ
พ่อหนูก็นั่งเคิร์นั่งอยู่พุ่น มา วันนี้อลินสิมาเฮ็ด แนวหยังกิน
แม่
อ่า
แม่
อืม
แม่
เอาอันนี้บอกอ่ะอ่านไป หมูยอ มาเฮ็ด ของที่มีอยู่ในตู้เย็นเนาะพี่น้อง ว่ามีอหย่าง กินได้แน่มีอย่างนี้ มีเฮ็ด บ่ได้ไปตลาดกะหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง
ค่ะ
ผักมีแต่ผัก นี่มีมะเขือพร้อม
กิน
กินเนาะอันนี้เนาะว้าย
กิน
นี่ปอกก้อนนี้ ขาดว่า อันนี้ผักหอม พอกินได้
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
อ่าแล้วก็ทอดไข่เนาะกินบ่ทอดไข่ค่ะ
เฮ้
กินทอดไข่น้ำเนาะ
เฮ้เฮ้
ว่ามื้อนี้นี่ ของในตู้เย็นเนาะพี่น้อง เอามาเฮ็ดกับข้าวจนเบิดเนาะไอรินเนาะ
เฮ้
อันนี้แกะก่อนนี่โมเมนต์ข้าวต้มได้ลูกไอรินหมูยอได้
กุ้ม
เออไอรินอยากกินข้าวต้มไอรินมักกินข้าวต้มไหมเนาะ นี่อันนี้โมเมนต์ข้าวต้มอันนี้หมูยอเก็บไว้ก่อน มา วันนี้น่าจะได้ เมนูเป็น อ่ะถือไว้ถือไว้ วันนี้น่าจะได้เมนูเป็นแจ่วมะเขือ เนาะอันนี้เนาะแล้วก็นึ่งผัก อ่ามันอยู่มาเนี่ยแถว พี่น้อง <laughs> และนี่ก็เป็น ผักเนาะพี่น้องเนาะผักที่ อันมีทั้งเบิร์ดในตู้เย็นของก้อยเนาะก้อยกะได้ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผักเนาะว่ามีผักอย่างแน่ นี่ก็มีมะเขือเนาะพี่น้องแล้วก็ยอด อันนี้ยอดยอดมะอือเนาะพี่น้อง แล้วก็ดอกแคพี่น้อง มักทั่วทั่วให้เนาะพี่น้องผักทั่วดำ มีเฮ็ดกะก้อยกะสิมาเฮ็ดอัน แจ่วมะเขือเนาะพี่น้อง มะเผ็ดกะบ่ได้มีที่ปิ้งเนาะพี่น้องก้อยก็เลยสิมานึ่งเอา แล้วก็ มาตำหั่นนะพี่น้องแบบ คือแบบถ้าเรามีที่ปิ้งเราก็ ปิ้งเอาเนาะมันจึงแซ่บแต่ว่าก้อยหันบ่มีที่ปิ้งก็เลยเอามานึ่งเอาเนาะพี่น้อง ที่ก้อยมีผักรวมๆแบบนี้ตอนแรกก้อยว่าสิเฮ็ดอัน ซุปผักรวมเนาะแต่บัดที่นี้มัน มีผักหอมเหลืออยู่น้อยเนาะพี่น้องก้อยก็เลยเออเอามาเฮ็ดแจ่วมะเขือเอาก็ได้ นี่เนาะดอกแคแล้วก็ ผักอันนี้ยอดมะอือนี่เนาะ กับเห็ด <laughs> นี่ก็เห็ดกระตั้นพี่น้องเห็ดหูหนูเนาะทางพีเอิ้น ก้อยก็สิทอดไข่นำเนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> นี่พี่น้องตู้เย็นก็โล่งเลยบ่มีหยังเลย อันนั้นเหลือแต่มะขามเนาะพี่น้อง แล้วก็มีไข่อยู่สามหน่วยเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดทอดไข่พร้อมเพื่อว่าน้องไอรินเนาะพี่น้อง
ไม่ทอดทีหลัง ไปล้างดู ริมโขง
ฮะ
เป็นที่ตาริมโขง
อ๋อ ตอนนี้ผักของเราผักของก้อยก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวสิมาแจ่วมะเขือกันเลยเนาะ แล้วก็นี่ผักก้อยก็มีอันนี้เนาะ มีผักหอมบัว แล้วก็ผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักอีเสริมเนาะ บ้านก้อยเอิ้นว่าผักอีเสริมเด้อตัวนี้ ตัวนี้เนาะพี่น้อง บ้านก้อยเอิ้นว่าผักอีเสริม อยู่พี่ก็สิเอิ้นว่าใบมิ้นท์อิหยังจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง ก้อยก็จำบ่ได้คือกัน ก็มาตำพริกกันเลยเนาะพี่น้องตำมะเผ็ดกันเลยเนาะ ก็ ค่อยๆตำเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันเข้าตา เพราะว่า มันมีน้ำเพราะว่าเรานึ่งเอาเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือเลยเนาะพี่น้อง อันนี้มะเขือนึ่งเนาะ ใส่น้ำปลาแดกอันแม่นางสิริพรเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน้อย อุ้ยอุ้ยหลายโพดบ่จัก กะก็ก็ใส่มะพริกผงลงไปเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง แล้วก็ตำคนเล่คนเล่ <laughs> ใส่กันเลย จักแซ่บบ่แซ่บกับปรุงไปตามเจ้าของมักเลยละพี่น้อง แจ่วมะเขือเนาะ ซุปมะเขือนั่นแหละก็เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง อืม แค่นี้ก็แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วแล้วพี่น้องกับข้าวที่แบบทำกับข้าวที่แบบของที่มีในตู้เย็นทั้งเบิดเนาะพี่น้อง ก็ได้แจ่วมะเขือแล้วก็อันทอดไข่ ผักนึ่งเนาะพี่น้องผักรวมเนาะ ป่าเดี๋ยวสิพาน้องไอรินไป นั่งรถเล่นจังหน่อยเนาะพี่น้อง ลิน ว่า เออขี่มาขี่มา
ขับ
ฮะ อ่ะขับมาขับมา บืนหมุนแล้วหมุนพวงมาลัยแล้ว หมุนพวงมาลัยเออหมุนมาหมุนมา อ่าขาขึ้นหมุนหมุนมานี่ อ่าหมุนหมุน อ่าเปิดเพลงพร้อม หืม อืม โอ้ยลินกวาดบ้านบ่ โอ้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  เซเลย มักแท้สุดนี้นี่ฮะ อยากใส่แต่สุดนี้เนาะ มักแฮงขนาด เออ มักแฮงขนาดบ่สุดนี่ว่าแอะแอะแล้วนะ แอะแอะแล้วนะ แอะแอะเด้ออีละเด้อ เอาใส่ใส่กวาดบ้านให้แม่เบิ่งแล้ว กวาดบ้านเป็นอยู่บ่ เอ้ามันสิโยนใส่หัวเจ้าของแล้วบัดนี้
หง
เออ
ง ง
อืม อ้าวไอรินสบายดีพี่น้องก่อน
จีเจ้า
สบายดีเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวสิขอตัวกินข้าวก่อนตอนแรกว่าสิพาน้องไอรินออกไป ขี่รถเลาะเล่นเนาะพอดีน้องไอรินงอแงก็เลยบ่ไปแล้วเนาะไอรินเนาะ นั่นดิอ่ะไอรินบายบายสนุก บายบายเอาไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าเนาะพี่น้อง
ง่า
อ่าสำหรับมื้อนี้สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บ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 
แม่